สวัสดีครับอยู่กับผม fluktns นะครับ วันนี้เรามาเล่นปืน AEK กันนะครับผมเราจะไปลงพื้นที่ไร่80,000นะครับ เราจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เกิดตรงที่คลังอาวุธนะครับ ที่ผมเรียกตรงนี้ว่าคลังอาวุธเพราะมันจำง่ายนะครับ ผมยังไม่รู้ชื่อมันเลยชื่อมันชื่อเรียกอะไรตรงเนี้ย ตานี้นะครับผมอยู่ๆก็อยากคิดไปดักหลังคอกม้านะครับ ที่มีเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามานะว่า ดักหลังคอกม้านี่คือแบบหวานๆนะครับไนท์เดินผ่านอะไรนะครับ เราจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับตานี้ เราจะได้ออกกันหรือเปล่า เดินมาหลังคอกม้านะผมเข้าหลังคอกม้าเหมือนเดิมนะครับ พยายามเดินหลบไอ้สองไม้กิ่งนี้นะครับไอ้พุ่มนี้ไม่งั้นนะถ้าเกิดคนอยู่ในคอกม้ามันได้ยินเสียงเราชนพุ่มนะ คือตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าในคอกมีคนหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยต้องรอฟังเสียงสักแป๊บนึงก่อนนะครับ ถึงจะเดิน ถ้าเกิดรู้ว่าตรงนี้มันเป็นบอทเราก็วิ่งเข้าไปเปิดเซฟเลยนะครับ แสดงว่าเขายังไม่มานะครับผม จุดเลือกที่ผมจะดักนะครับ ก็คือบนหลังคาคอกม้านะครับ หลังเนี่ยหลังคานี้นะครับ แต่ผมโดดไม่ถึง แล้วบอทถ้าเกิดผมโดดขึ้นไปก็คือ บอทน่าจะเดินมายิงแน่นอนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเป็นงูดินตรงนี้แม่งเลยนะกัน ผมนอนได้ไม่นานนะครับ ก็มีเสียงเดินมาจากบ้านเก่งเวอร์นะครับ ก็คือตรงหินเทพครับผม จะมีแค่หนึ่งมีถึง3ตัวเนี่ย เลือกยิงไม่ถูกเลยทีนี้ คนส่วนมากก็ต้องยิงตัวหลังสุดใช่ไหม ใช่ครับ ผมก็จะเลือกยิงตัวท้ายสุดอะ แต่ผมจะเป็นยังไง เนี่ยผมลุกช้าเกิน แม่งเดินไปแล้ว เราค่อยๆกระดึบไปนะครับ กระดึบไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เอาให้ชัวร์นะครับ ว่าเขาไปอยู่จุดตรงไหนนะฮะ ถ้าเกิดเราพลาดแบบนี้แล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งไปเปิดจุดเลย รอฟังเสียงนะครับ ว่าเขาจะเดินไปตรงไหนต่อนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ว่าตอนนี้ผมกดสุ่มทีมมานะครับ และเพื่อนเป็นคนไทยนะครับ ก็เลยสามารถสื่อสารกันได้เข้าใจง่ายนะครับผม โชคดีไปครับตานี้ เสียงยิงตอนนี้เขาดันไปถึง3ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบตามไปแล้วครับ เพราะเราจะไปยิงหลังเขานะครับ ยิงตูดนั่นเอง ยิงตูดแม่งเลย แค่นั้นเอง ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งไปยิงตูดเขาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ ยิงเสร็จแล้วถอยนะครับ ไม่ใช่ห้ามอย่าไปดันเขานะครับ เราไม่รู้นะครับเพื่อนเขาอยู่ไหนฮะอย่าไปพยายามอย่าไปดันเขานะครับ ยิงเสร็จแล้วถอย ยิงเสร็จแล้วถอยนะครับ แล้วเราก็บอกเพื่อนด้วยนะครับ ว่าเรายิงไปแล้ว-1นะครับผม นี้นะครับ เราก็ได้แค่รีลูกรีอะไรให้พร้อมก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ รอให้เพื่อนมาช่วยก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปดักมุมอื่นก็ได้นะครับ เหมือนเราเป็นสไนอะยิงหลบยิงมุมนี้แล้วก็โผล่อีกมุมนึงให้เขาสับสนนะครับ แล้วก็ยิงตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับให้ครบ4ตัวแค่นั้นเองนะครับ
Okay.
ยิงเสร็จเราบอกเพื่อนนะครับ สื่อสารกับเพื่อนตลอดนะครับ ถ้าเกิดเราได้แบบเพื่อนที่ดีแล้วแบบพยายามสื่อสารกับเขานะครับ เราจะได้เล่นง่ายนะครับ ว่า เขาต้องการเล่นแบบไหนกับเรานะครับผมยิงเสร็จเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ ยิงเสร็จถอย ยิงเสร็จถอยเปลี่ยนจุดนะครับผม อันนี้นะครับผมตัดสินใจวิ่งมาดักไอ้ตรงหน้าไอ้เนี่ยไอ้กองฟางข้างหน้านี้แหละครับ เพราะว่าผมได้ทิ้งเวลาไปประมาณ3นาทีแล้วนะครับเพราะเสียงมันเงียบไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้
Okay.
ตอนนี้ก็ผ่าน3นาทีผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนก็ดันมาแล้วนะครับ เราก็ดันไปเลยนะครับผม เพราะว่าทิ้งเวลาไปรวมๆแล้ว6นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้มันเงียบมากเลยนะครับ เขาบวกกันอยู่นี่เองนะครับ ว่าทำไมเสียงมันเงียบนะครับ เพราะเมื่อกี้ตรงศพ airdrop มีอีกศพหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมพิมพ์บอกเพื่อนเลยนะครับ ว่าเขาบวกกันนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บของไปเลยนะกัน ถ้าเกิดมีก็ให้แม่งไปเถอะ ที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ ปืน AEK เป็นปืนที่ดีจริงๆนะครับผม สามารถเก็บกลับบ้านได้นะครับ เพราะมันพับถอดแม็กแล้วพับได้เป็น4ช่องนะครับผม มันสามารถเอากลับบ้านได้นะครับ
Understood. Okay.
อันนี้ผมมาดูตรงศพฟรีนะครับ ที่เขาบวกกันนะครับ ก่อนจะจุ่มศพนะครับ ดู dog tag ก่อนนะครับ ว่าโดนปืนอะไรยิงถ้าเกิดคนนี้เขาโดน AR57 นะครับ AR57 ตายแล้วนะครับ ว่าเราเป็นคนยิงนะครับผม ทีนี้เราก็เคลียร์ของแบบสบายใจได้นะครับ แล้วคนนี้เขาก็โดนปืน DMR ยิงนะครับ DMR ตายแล้วก็คือเซตบัตรนั่นเองนะครับ เซตเมื่อกี้ที่เราไปเก็บนะครับ ทีนี้ก็คือแบบร่ำรวยทีเนี้ย เคลียร์ของยาวๆเลยอ่ะ เรามาดูศพตัวที่2นะครับที่ผมยิงตายนะครับ ที่เขาวิ่งมาชาร์จดูดิปืนอัก2กระบอกอ่ะ โหแน่นเกินคนนี้ของโคตรแน่นปืนแน่นจัดแต่ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย แต่มีเป๋าซ้อนให้ถือว่าโอเคอยู่คนนี้ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เราเคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปหาเพื่อนนะครับ เพราะเพื่อนจะออก 6,000 นะครับ เราเข้าโมมาเราก็ฟาร์มนิดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าในโมมันยัง เหลือให้ฟาร์มอยู่นิดๆหน่อยๆเราก็ฟาร์มไปนะครับ รอเพื่อนออกนะครับ เพื่อนออก 6,000 เราก็ออกด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้นัดกับเพื่อนแล้วนะครับผม
Retreat!
ถามเพื่อนว่าเพื่อนออกเท่าไหร่กันนะครับ เพราะผมจะให้ของทองอาชิ้นนี้นะครับ 15,000 นะครับ 15,000 17,000 นะครับผม ถ้าเกิดขายตอนพีคก็ได้ประมาณเกือบ 30,000 นะครับ นาฬิกาเนี่ย ถ้าเกิดขายเก็บขายดีๆอ่ะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันพีคสุดอ่ะ 30,000 นะ
Retreat!
แต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนได้ของแดงกันมาคนละชิ้นอ่ะ โอ้โห เขาไปเอามาจากไหนกันเนาะ 80,000 ผมยังไม่เคยเจอเลยของแดงตอนเนี้ย เกมนี้นะครับผมออกมาอยู่ 540,000 นะครับผมยิงไปแค่2ตัวนะครับลายเดินผมก็จะ เดินหลังคอกอย่างเดียวเลยนะครับ ตานี้นะครับผมเกิดตรง3ชั้นนะครับแล้วผมก็จะไป หลังคอกนะครับแล้วก็จะไปนั่งดักอยู่ข้างบน
ดักตรงไหนอ่ะ
หลังคานะครับที่เราจุดมุ่งหมายเราคืออยากไปนั่งดักตรงนั้นอยากรู้มันจะได้สักตัวไหม
น่ามีเสียง เออ
เราเกิด3ชั้นเราน่าจะถึงคอกก่อนภัยเพื่อนนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้แวะอะไรก่อนนะ
มีอยู่แล้ว
ในที่สุดนะครับตอนนี้เราก็จะได้ขึ้นบนหลังคาบ้านนี้แล้วนะครับที่ผมเป็น เพื่อนๆแนะนำกันมานะครับ
เยี่ยม
ไอ้คลื่นนี้แหละครับผมไม่รู้ว่ามันคือคนหรือบอทนะครับผมก็เลย ได้แต่ฟังเสียงนะครับว่ามันเป็นคนหรือเป็นบอทนะครับ
ใช่ใช่ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ
สรุปแล้วแม่งคือคนชัดเจนนะครับผม
สัตว์เฮ้ยกูยิงมันไม่โดนแต่มันยิงกูโดนเฉยเลย อะไรอ่ะ เกินไปหนุ่ม
แล้วตีเขามาแล้วนะครับตอนนี้ตีเขามาไม่ใช่แค่ 1นะครับถึง2แล้วรวมเป็นเขาเป็น 3 มันต้องมีสักตัวที่วิ่งมาลายหลังคอกอ่ะมันต้องโดนผมสักตัวแหละนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย กูยิงมันไม่โดนแต่มันยิงกูโดนเฉยเลย อะไรอ่ะ เกิน ช็อตเนี้ยเกินไป ช็อตเนี้ยโคตรเกินอ่ะ
2คนผมไม่รู้ตำแหน่งเขานะครับ รู้แค่คนเดียวนะครับก็คือบนคอกนะครับอีกคนหนึ่งไม่รู้ตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมเลยต้องปาระเบิด หาเขานะครับ ที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ เราใจเย็นไม่ต้องรีบเล่นนะครับเราเล่นช้าๆเล่นเชิงกับเขาเยอะๆนะครับเชิงกับเขาไปเลยนะครับ
เกินไป
ผมไม่รู้ว่าเขาถอยหรืออะไรนะเพราะบอทฝั่งตรงหน้าโมเขายิงอยู่นะครับแต่ตอนนี้มีปากกามีกระดาษจดสูตรนี้ผมเลยนะครับ บิดตึงๆดึงของตัวนี้ปุ๊บบิดแม่งตึงๆของเพื่อน เราตกลงกับเพื่อนว่าเราจะไปเก็บหรือไม่เก็บหรือเราค่อยไปทบตาหน้าให้เพื่อนเอาก็ได้นะครับผม
เหนื่อยมาก เข้าหัวเฉย
ได้ทำการมาแอบตรงพุ่มตรงหินเทพนะครับ
ถ้าอยากรู้ต้องไปดู replay ไง
แล้วก็จะมาดูนะครับว่าเขามาหรือเปล่านะครับ ก็เลยได้ดูโอกาสดูของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในลิกเขา แต่มีกระสุนแม็ก60ลูก4นะครับผม แล้วก็ยาเต็มไปหมดเลย ที่ดูแล้วนะครับ เขาน่าจะสุ่มตี้กันมาเขาเลยไม่มาช่วยของเพื่อนนะครับ
แล้วแต่ไม่ต้องรีบพ่อนั่งรอได้
เราก็เลยบิดเลยดีกว่าแค่นั้น
ไม่ต้องเก็บของอ่ะ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ 170,000นะครับผม พอได้ค่าเข้าพอได้ค่าลูกกระสุนอยู่นะครับ 170,000
บอกว่าแต่เนี้ย
อันนี้นะครับผมเกิด
อ๋อ ขอเซฟฟรีแล้วกัน
ริมน้ำนะครับ ก็เลยจะวิ่งไปเปิดเซฟที่คอกม้านะครับ
วิ่งวิ่งวิ่งชิดขวาเลยชิดขวาเลย พ่อไปยิงแบบพ่อระแวงอีก
เอามือตบหัวมันที
เออมึงไม่ระแวงวิ่งอย่างเดียว กูจะไปดักยิงเข้ารถตรงนี้
ผมลืมเอาสโมกมา
ปุ๊บ
แจกันใบแรกนะครับ
ไปเลย
ของไร่ 80,000 นะ
โอเค
มีคนมาเข้าโมก่อนเรานะครับก่อนตี้ผมจะเข้ามากันนะครับผมก็มาช่วยนะ
อะไรอ่ะ มันอยู่ซ้ายซ้ายภูมิ ซ้ายภูมิตัวหนึ่ง
เพราะผมไปเปิดเซฟที่คอกม้านะครับ
เฮียระเบิดติดอีก ผมบอกผม
ระวังซ้ายมือมีตัวหนึ่งเนี่ยซ้ายมือเนี่ยอยู่ซ้ายเลย โอ้โหกูไม่ได้ ถ้าเล่นงี้เดี๋ยวตายเอง
อยู่ห้องตัวหนึ่ง เออ
มันดักอยู่ตัวหนึ่งข้างนอกเนี่ย
ที่ผมไม่เลือกที่ไปยืนอยู่ตรงบันไดกับน้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งชาร์จพร้อมกันนะปืนมันติดกันนะครับแล้วมัน
เฮ้ยคนละตัวคนละตัว มันมีตัวดักอยู่ซ้ายมือตัวหนึ่ง
เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วมันชนกัน แล้วมันเวลาทีเนี้ยปืนมันพับอะมันเล่นยากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่มารอก่อนละกัน
AEK เซตบัตรเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้าเข้าหัวไอ้ภูมิเหรอเมื่อกี้
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาเรื่องว่ะ
ยากไงระบบเราเล่นยาก
เฮ้ยแต่พอยิงมันไม่ตายเฉยเลยเมื่อกี้
แต่ยิงไม่ส่งไม่ตายเลยกูไม่ได้นี่ทำอะไรไม่ได้กูเพื่อนเล่นอย่างเดียวเออ
อะไร กูเลยยังงงเลย
ก็ต้อง เริ่มใหม่เออนั่นแหละ ตายก็ต้องเริ่มใหม่เอาของลงไปเล่นเองเสียตังค์อีก
แต่ตอนนี้ มันคิดว่าหมดแล้วนะ
มันจะคิดว่าพี่ฟุกเป็นบอท
อ่าคิดว่าหมดแล้ว เข้าหัวโอ้โห เฮ้ยเหลือตัวเดียวปุ๊บ
โห
เหลือตัวเดียว
นี่แหละครับ เดินเหมือนบอทช่วยได้จริงนะครับ อีกอย่างเขาโดนแฟดด้วยนะครับ เขาก็เลยแบบหูอื้อหน่อย ถ้าเกิดเขาไม่มีเพื่อนนะ ผมซัดหมดอะหรือเปล่าไม่รู้ พูดไปงั้นไปก่อน
ตัว โอ้โหเย็ดเป็ด โดนฟอร์เครื่องกูดีเลย ว่ากูยิงไป5-6 เมตรไอ้เหี้ย กูยิงไป6 เมตร ยิงโดน6 เมตรแต่ว่ามันเป็นก่อห้า ฟอร์สีส้มอ่ะ
ตอนนี้นะครับผมก็เกิดตรงที่คลังอาวุธนะครับ
ผิดไป
ผมก็จะวิ่งลายเดิมนะครับ
โอ้
ไปดูที่คอกม้านะครับ ว่ามีตี้สวนมาหรือยังนะครับผม เพราะว่าเกมนี้ผมจะไม่ดักแล้วนะครับ ผมก็จะวิ่งใส่แม่งเลยนะครับผม
ไม่ก็ดักอยู่ข้างหลังเนี่ย ไว้ ผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ให้
คอกม้าไม่เจอใครแล้วนะครับผมก็เลยเข้าโมนะครับเพราะเสียงในโมมันยังมียิงอยู่นะครับ
ผมได้ยินเสียงด้านหลังอะ หลังสุดเลย
ตรงโรงรถนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเสียงอยู่ๆเสียงเกมมันหายนะครับ
จริงนะมีเสียงจริง
ถ้าเกิดผมเปิดไมค์ในเกมอะที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับ ถ้าเกิดผมไปกดเปิดนะครับ เสียงเกมมันก็จะหายนะครับผม ถ้าเกิดผมกดปิดอย่างเงี้ย ปิดไม่ได้เปิดไมค์ในเกมนะครับ มันก็จะ
ตายหนึ่งตาย
ได้ยินเสียงเกมปกตินะครับผม
ตรงผมตายหนึ่ง
เพราะว่าผมไม่ได้เปิดไอ้โปรแกรมอัดที่สามารถใช้ไมค์สื่อสารนะครับ
อ้าวคุณทีมตายได้ไงอะ ตรงไหน เข้าหน้าเหรอ ทั้งสองฝั่ง
ตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ยิงผมไอ้ตรงโรงรถอะมันเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเงียบมากเลยนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจวิ่งเช็ครอบๆแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อแล้วก็มาดูว่า โดนใครยิงอะไรยิงบ้างนะครับ เราก็จะไปเคลียร์ของก่อนแล้วก็ออกนะครับก็คือบิดเขาคมๆนั่นเองนะครับผมเขาน่าจะเป็นตี้สวน
ขอเป่าแยกก่อนได้
รู้ก็ต้องพิสูจน์นะครับ มีระเบิด ผมไปเก็บระเบิดจากศพเพื่อนมานะครับ ผมก็เลยปาแม่งเลยนะครับผมปาเช็คเลยนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อจะได้ให้เขาเปิดจุดนั่นเองนะครับ
เพื่อน คุณที่ไม่ฟ้องนะ แต่วะ ปึ๊บปึ๊บ ไป แต่วะ เท้า อ้อ
อันนี้เรากำลังจะออกแล้วนะครับ ก็คือจะปิดไอตัวที่อยู่หลังโมนะครับผม
โอ้โหเฮียยิงไม่ทัน โอ้ ไปเนินตบเพื่อนอ่ะ คุณพีมผมขอโทษ เฮีย75พิมพ์ผมขอโทษ
เล่นแบบผมคือตายแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดเจอคนคมผมอะเกาะผมไม่มีนะครับ ผมเกาะศูนย์นะครับ ถ้าเกิดเรามีระเบิดเราปาระเบิดไปเลยนะครับ เราอย่าไปกักระเบิดนะครับ เพราะสุดท้ายยังไง ถ้าเกิดเราเคลียร์ได้เราก็ต้องทิ้งระเบิดมันอยู่ดีนะครับ
นี่คุณพีม
ช่วงเวลาที่จะปวดหัวใกล้มาถึงแล้วนะครับผม เราก็ต้องเอาของที่เรายิงได้ออกด้วย แล้วเราก็ต้องเอาของเพื่อนออกด้วยนะครับ เราต้องเป็น แบบอย่างที่ดีให้อารีนามันจะได้น่าเล่นกันต่อไปนะครับ สังคมแบบนี้
กินข้าวก่อนได้ไหม หรือว่าคุณไม่มีคอนแทคไหมไว้จะเล่นอะไรเงี้ย
ผมจัดของอะผมจัดนานแล้วปวดหัวมากอะไม่รู้จะเอาอะไรกลับก็ดีโอ้คิดอะไรไม่ออกเลยอะที่จริงอะผมควรเอาหลีกดำอะมาใส่แล้วเอาหลีกไอ้ที่ผมใส่อยู่อะม้วนใส่ในหลีกดำมันจะได้เป็นเก็บได้อีกเยอะๆนะครับ แต่ไม่ทันแล้ว เอาได้แค่นี้แหละครับผม ตอนนี้ก็น้ำหนักเกือบ100 โลครับผมเดินอย่างเดียว ตานี้นะครับผมก็ออกมาอยู่ที่620,000นะครับ ยิงไป2คิวแค่นั้นเองนะครับผม ของที่ได้ออกมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม ในคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ